E.P. ที่สองเอวัมเมสุตังเอกังสามยังภะควาสักเเกสุวิหะราติกาปิลาวัตถุสามิง มหาวเนมหาตาพิขุสังเคนาสิทธังสัทธะสัทธิงปัญจามาเตหิพิขุสัตเตหิสเัสเพวะอา,าระหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยุยูเยนะสันนิปติตาโหติพระขวันตังทัสนาญาพิขุสังคันจะ อัตโขจตุนังสุทธาวาสกาอิกานังเทวานังเอตธาโธอะยังโขะควาสเกสุวิหารติกะปิและวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสรังเคนะสัตถิงปัญจามาเตหีภิกขุสตเตหีสัเพเหวะาอรหันเตหีทักหิจะโลกัาตุหี เทวตาเยปุเยนะสันนีปัดตาตาฮุนติภระวันตังทัศนายาภิกขุสร้างสันจายันโนนามะยัมปิเยนะภระวาเตโนปัสสังกามียามะอุปัสสังกามิตวาภพรวาโตสันติเกปัดเจกะคาราพาเสยามาตี อธโคตาเทวตาเสยยะทาปีนามะภะละวาปุริโซสซัมมินชิตังวาภาหั่งยาซาเลยะปะสัสสตัตหิตังวาภาหั่งซัมมิเชนะเอวาเมวาสุทาวาเซสุเทเวสุอันตราหิตา พระขาวโตปุระโตปาตุระห้างสุะะอัตโคตาเทวตาพระาวันตังอภิวาเทเทวตาเทละวาเอกมันตังอัททงสูเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาพระคาวโตสันติเกอิมังคาทั้งอภาสิ มหาสมยโยปาวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตามหาอิมังธรรมสัสมะยังทักกิตาเยวะอะปาราชิตาสร้างคันติอะทะโคอ,อัปาราเทวตาพระคาวโตสั้นติเกอิมังขาทั้งอภพาสีตัตตะละพิกโวสมาถหัางสุจิตตังอาตโน อุชุกะมะกังสุสาลาวิทิวานีตะนิหะเหวตาวาอินทะลิยานิรักขันติปันทิตาติอัทโคอะปราเทวตาพระขวาวโตสันติเกอิมังคาทั้งอาาสีเชตวาขีรังเชตวาปรีคังอินทะขีรัง โอหาจาัจมะเนชาเตจลันติสุทธาวิมะลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอทัทโคอ,อัปลาเทวตาพระขวโตวสั้นติเกอิมังขาทั้งอภาสิเยกินเยเกติพุทธังสารนัง ขตาเซนาเตขมิสันติอัยยาภูมิงปหายามนุสรงเหเทเทห่างเทวกายังปะลิปูเลสันติตีอตาโคพระขาวพิกขุอามันเตสีเยปุเยนะพิกขเวสมาทัสสุกะ โลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหตุโหติตถาคตังทัศนายะพิกุสร้างคันจะเยปิเตภิกขเวอะเฮซุงอติตามัทธานังอรลันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปีพระวันตานังเอตะปะละมาเยวะเทะวะตาสันนีปฏิตาตให้สุ้งเซยทะทาปีไม่ห่างเอตาระเย,ยปิเตภิกเวภวิสันติอนาคตะมัธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเตสัมปีพระวันตานังเอตะปะละมาเยวะ เทวตาสันนีปติตาพวิสันติเซยะทาปิไมห้างเอตตะะหิอาจิคิซามีพิขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิายาาาสสามิพิขเวเทวกายานังนามานิเทศิซามีพิขเวเทวกายานังนามานิสัง ตังสุนาทะสาธุกังนะมะสิกะโลทะพาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตพิโคพิโคพระคาวะโตปัจจโสซุส่งพระคาวาเอตทาโวจะสิโลกมัมะนุสสามิยัตถาภุมมา ตทาสิตาเยสิตาคิริคับพลังอะหิตตามหาสมาหิตาปูถุสี่ห้าวาีสี่ห้าวันารีนาโลมหังสาภิสัมพุนโนโอทาตามะนะสาสุทธาวิปสัสนสนะมะนาวิลาพินโย ปัญจสะสเตยตว,วะวเนกาปิละวะทะเวทตโตอามันเตยเยสัทถาสะวะสาวะเกสาเสนระเตเทวะกายาอภิกันตาเตวิชาณาถาภิกขเวลเตจะอาตาปะมะกะลุงสุตวะพุทธสาสาสนังเตสัมปา ตุระหุยานังอมนุษานาทัสนังอัปเกตัสสัตมัทะคุงสหสัสังอทะสัตตลิงตัสติงสตังสต,งสตังเอเกิสหัสานังอมนุษานะมัทะสุงอเปเกน นันทมัตคุ้งสิทาสัพพาพุดาหุงตันจะสัพพังอภินยาญยาว่าวิกิตตวานาจากขุมาตโตอามันตายิสัททาสาวะเกสาสาเนรเตเทเว,วกายาอภิกันตาเตวิชานาถาพิกขโวเยโวหังกิตรยยสามีขิลาหิ อนุปุสสะโสสาตสาหัสาวะยาคาภุมมากาปิละวะทวาอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสามิติงวะนังสะสาหัสาเหมะวะตายาคานานาตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยาสสิโนโมทมานา ภิกามุงภิกขุนางสามิติงว่านางซาตาคีลาตีสหัสายาคานาณตาวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตายะสสินโนโมธมานาภิกามุงภิกขุนางสามิติงว่านางอิเจเ,เตโซราซสาสหัสายาคานาณตาวันนิโน ทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนมรธรรนาอภิการมุงพิกูนางสมิติงว่านังเวสามิตาบัญจาสตายาคานาตตะวันนิโนยทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนมรธรรนาอภิกรรมุงพิกูนางสมิติงว่านางกุมพิโลราชาค่ิโกเวปุลลาสา นิเวสนานังพินโยนังสาตาสหาหสร้างยาฆ่านางปาลิลุปาสติกุมพิโลราชาหิโกโซปะคาสมิติงว่านางปูริซัมปุริมันจาทิสร้างราชาตา่าธาตาราโทปัสาส,ะสะติคันทัพพานังอาทิปติมหาราชายาสสิโซ ุตาปิตาสะพะหาโวอินทมานามหาภาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยาศาศัสษิศนโนมรามานาอภิกามุงพิกุนางสม,มิติงวานะาทักขีนันจะติสร้างราชาวิรุณละโหตาปะสาสติกุมพันทานังอธิป,ปติมหาราชายาสิโซ ปุตตปีตัสสะพาหะโวอินทมานามหาภะราอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยะส,สัสิโนโ,โมธมานาอภิกามุงภิกขุนางสามิติงมานางปัญจะปาจิมันจะที่สร้างราชาวิลูปักโคปัสสสตินาคานางอธิปติมห้า ราชายสสิโซปุตตาปิตาสาัสสะพระหาโวอินทมานาะมหาพระราทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสสิโนโมทมานาภิกรามมงพิคูนางสามิติงว่นางอุตลันจติสราชากุเวโลตัสปะาสติยาฆานางอาทิป,ปติมหาราชายสสิโซ as อุตตาปีตาสาพหาโวอินทมานามหาภรัยที่มันโตชุติมันโตวัน,นวันโตยะสิโนโมุทมานาอภิกามุงพิคุนางสม,มิติงว่านางคุนอุตตะลันจติสร้างราชากุเวโลตาปัสสะสติยา อยากฆ่านางอาทิปฏิมหาราชายศิโนโซปุตตาปิตสาวาหะโวอินทมานามหาพระลาอิทิมันโตชุติมันโตานาวันโตยศสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุนังสาม,มิติงวะนางังปุริมาทีสร้างท่าตัดลัทโทท่าขีเนาวิรุณหะโกปาชิเมนาวิรูปะโคกุเวโลอุตลังทีสร้างจัตตาโลเตมหาราชา สมันตาจตุโลทิสาทัดทนละมานาอัตถะทั้งสูวะเนกาปีละวะทฒเวเตสร้างมายาวิโนทาซาอาคูวันจานิกาสัทธามายมายากุเตทุเวเตทุวิตุจะวิตุโตสหจันทนโน กาเมเสโทจะกิน,นูนทันคู่นิทันคู่จปะปนาโทโอปมันโยจะเทวสุโตจะมะตะลิจิตตะเซโนจะคันทับโพนาโลราชาชะโนภะสะโพอาคูปัญจะสิคโคเจวะติมพระรูสุรีย วัชสาเอเตจันเย,ยจาราชานคันทัพพามาหะสหราชุพิโมทมานาภิกาุงภิกุนางสมิติงว่านังอะทาคูนาสภานาคาเซเวซาลาสหตัชการกรรมพระลักษณตะลาอาคูปายาคาสห ยาติพยามมนะุมนาตธาธาจะอาคูนานา,นาคายัส,สิโนโเอราวันโนมหานาโคปาคาโซปาคาสาม,มิติงว่านาเยนาคาลาเชสหาซสาสหารันติทิพาติชาปักขิวิสุทธาจากักโขเวหาสะ ยัสเตวะนามาชัปตปตจิตลาสุปันนาอิติเตสะมานางังอภัยันตธานาฆาลาชามา นามาสีสุปันนะโตเขม,มามะกาสีพุโทโธสั้นหนาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนามะกังสุพุธทธังชิตะวาชีลาหะเทนาสามุทธังอสุราสิตาพาตาโล วาสวัตเซเตอิทิมันโตยะสัสีโนกาลกันชามาหาพิสมาอสุลาธานเวสซาเวปจ,จิตติสุจิตติจะมาหาลาโทนโมะมุจิสหสะสตัญจะ พระฤทุตตานังสเพเวโลจะนามกาสั้นในหิตวาพระลังเซนังลาหุพัทธมุปาคมุงสมเโยธานิพัันเตภิกคูนังสับิติงวนังอาโปจะเทวา ปะทวีจะเตโชวาโยตทาคมุงวะรุนาวะรุณาเทวะโซโมจัสสัสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาหูเทวะยัสาสิโนทะเซเตทัสถา,สา,ากายาสัพเพนาณนตาตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวัน,ว,น,ว,นวันโตยสัสสิโนโมทมานาปิกษามุงคุณังสมิติงวานัง เวตุจะเทวาสหายีจะอสมาจะทุเวยามะจันทสุนิปนิสาเทวาจันทมาคูปุราคิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุราคิตาหนัก ขันนกขัดตานิปุรักคิตวาอาคูมันทะพระราหากาวะสู้นางสวาสโวเสโทสักโกปคาบุลินทะโทสเตทะเสเตรัสธากายาสพเพนานตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยะสิโนโมทมานาพิกามุพิคูนางสามิติงว่านางอาทะคูสหกุ เทวาชละมะคิวิฆาริวะอริทักาจะโลชาจะอุมาปุกพานิกาสิโนวะลุนาสหธรรมมาจะอัตตาอัจจุตาจะเนชกาสู่เลยะกลุจิราอาคุอาคูวาสาวเนสิโน ท้าเสดทัาสทากายาสัพเพน,นานะตะวนันนิโน่ขิมันโตชุติมันโตอันนวันโตยะสะสีโนโมทมานาพิกามุงภิคขุนังสามิติงวะนังสมานามาห้าสมานามาโนซามโนซามโานสสุตตมาคิดทาปฏิ ปะทูสิกาอาคูอาคูมะโนปะทูสิกาอะทะคูมะหะสหะหระโยเทวเจจะโลหิตตวาสิโนอประราคามหาะหะปะราคาอาคูเทวายะสสสิโนอ ท่าเซตีทัาสัทธากายาสัพเพนาน้าตะวันนินโนอิทิมันโตชุติมันโตนวันโตยสะสศินโนโมทมานาอภิก,กามุงพิกุนางสาม,มิติงวานาังสุก,กาการุมหา้าอรุณาอาคอาคูเวสานาซาสหาโอทาจักขันห้าปาโมคาอาคูเทวากรฟิจักขานาสัทธา มัตตาห้าละคะชามิสกาะจะยะสัสินโนอะน่ายังอาคาปะชุนโนโยทิซาอภิวาสาติทธเซเตทัสะทากายาสะเพนานาตะวันนินโนทิมันโตชุติมันโตมณวันโตยะสัสินโนมุทามานาภิกามุงภิกขุนางสาม,มิติงว่านางเคยิเมีย ตุสีตามายามาตัตถา,าจะยะสสิโนลัมพิตาการมาลามะเสธาโชตินามะจะอาสะวานิมาณละติโนอาคูอาทะคูปะละนิมิตาอาศเ,เตทัสทากายาสัพเพนาน้าตะวันนิโนทิมันโตชุติมันโตอนวันโต ยะสสีโนโมทมานาภิกามงพิฆูนางสาม,มิติงว่านางสาธเทเตเท,เทวานิกายาสาพเพนาะนาตวันิโน,โนอามันวะนามมนนวานาเยนะอาคันจูเยจันเยทัิสาธิสา,าสาหาปวุฒชาติ มัคคีรังโอคาตินนามาสะนาสาวังภัเคโคโมฆะตะรังนาคังจันทางอาสิตาติดังสุพมมาปะระมาโตจะอุตตาอิทิมะโตสหา,สานางกุม,มาโลติโซจะโซปะคาสามิติงว่านางสหาสัต สหัสพุมะโลกาลังมหาภูมมาทิตถิติอุปป,ปันโนชติมันโตทิสมากายโยยะส,ส,สิโซท้าเสถะอิทธะลาอาคูปเจกวะ ตวติโนโอเอตันเอสันจามาชโตอาคาหาลิตโตปาลิวาลิตโตเตจาสัสเพอภิกันเตสิ้นเทเทเวสะพมมะเกมมาลาเซนาอภิกามีปัสสะกันหัสสะมันทียังเอถะคันหัถาพันทะถาลาเคนาพันธะมุตถิ โอสมันตาปะริวาเลทะยาโวมาโวมุนจิตทะโกจิน่งอิติตัดทะมหาเสนโอกันหาเสนางอเปยะอเปสีปาน,นินาตะละมหาจั สรางกตาวานะเทละวังยะธาปาวุสโกเมโคานายันโตสาวิชุโกตะถาโสปัจจุทาวติสังรุโทสะอาสะยังวะเซตันจะสัพพังอภินยายะวะวิขิตตาวานาะจากคุมาตโตอามันติยะ สัทธาซาเกสาเสนราเตมาลาเตมาลาเสนาพิกันตาเตวิชานาถาพิขโวเตจะอตัตตาปะมะกะลุงสุตตวาพุทธสาสาสนางังวีตาลา เคหิปัตกามุงเนสร่างโลกมปีอินเฉช,ชยุงสัพเพวิชิตตสร้างคามาภยาติตายาสสินโนมูทันติสหพูเตหิสาวเกวเตชะเนสุตาติ